ว้าว เพิ่นว่าวันเกิดผู้ใดล่ะลูก ว้าว เพิ่นว่าได้ อ่ะ วัน Happy Birthday ย้อนหลัง แม่เพชรโชคครับ อร่อยไหมลูก ว้าว ว่าซั่น ปุ้ย พี่น้อง มาเด้อ มากินพิซซ่านำกันพี่น้อง มากินพิซซ่ากับพี่โชค ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โปรโมชั่นพี่น้อง ช่วงนี้ จัดว่าซื้อกิน อยากกิน วันเกิดเจ้าของแต่เมื่อวานพุ้นล่ะพี่น้อง อันนี้คืออยากกิน พุ้น เพิ่นจัดการแล้วพี่น้อง อร่อยไหมลูก โชคครับ อร่อยไหมลูก ว้าว ว้าว มันไม่ใช่ของเล่นนะหนู อ่ะ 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 นี่ อ่ะ ว้าว มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากตามมา ตามมา ตามมาเลยนะคะ สองถาดใหญ่ๆ อร่อยอร่อยนะคะ มากินกับเพชรโชคเด้อ พูน เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เล่นอย่างนั้น เอากิน อ้ำ อ้ำเลย คุณ อร่อยไหม ขอโตเด้อพี่น้อง ขอโตกินกับเพชรโชคกันเด้อ ใผอยากก็มาเด้อ ตามมาพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ครับก่อน ยกมือไหว้รอๆ ด้วย เพิ่นแซ่บเพิ่นพี่น้อง